เรื่องราวเปิดมาเสียงบรรยายโดยของโจแอลเล่าให้ฟังว่าโลกได้เผชิญหน้ากับหายนะหลังที่มนุษย์ได้ยิงขีปนาวุธเพื่อทำลายดาวเคราะห์ที่กำลังจะมาชนโลก ผลข้างเคียงทำให้สารเคมีตกลงมาและเปลี่ยนสัตว์จำพวกสัตว์เป็นเลือดเย็น เช่นแมลงกบปูให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดยักษ์ที่กินมนุษย์เป็นอาหาร 90%ของมนุษย์ที่สูญพันธุ์โลกกลายเป็นดินแดนของสัตว์ประหลาด 7 ปีผ่านไปโจเอลใช้ชีวิตอยู่ในหนึ่งโคโลนีใต้ดินกับกลุ่มผู้รอดชีวิต แต่เขากลับเป็นคนที่ทำกับข้าว และไม่มีบทบาทในฐานะนักสู้เหมือนคนอื่น เขากลัวการต่อสู้และไม่ชำนาญการยิงปืน เขายังคงคิดถึงแฟนสาวอดีตของเขาคือเอมมี่อยู่เสมอ ซึ่งเขาสูญเสียการติดต่อไปตั้งแต่วันสิ้นโลกเริ่มต้น วันหนึ่งโจเอลได้ติดต่อกับเอมมี่ผ่านวิทยุสื่อสารและได้รู้ว่าเธออยู่ที่โคโลนีริมทะเล ห่างออกไปกว่า 85 ไมล์ ความเหงาและความรู้สึกผิดทำให้โจอี้ตัดสินใจออกเดินทางเพียงลำพังไปหาเธอ แม้ว่าเธอจะไม่มีประสบการณ์เอาตัวรอด โจอี้เริ่มออกเดินทางผ่านโลกเบื้องบนที่เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดยักษ์ การผจญภัยแรกๆทำให้เห็นได้ชัดว่าเขาพร้อม และเขาถูกสัตว์ประหลาดลอบโจมตี แทบจะทันทีและเกือบตายหลายครั้ง โจอี้ถูกช่วยชีวิตโดยสุนัขจรจัดแสนฉลาดชื่อบอย ทั้งสองกลายเป็นคู่หูเดินทางกันตลอดเส้นทาง ไม่นานโจอี้ก็พบกับสองนักรอดชีวิต และเด็กหญิงวัย8 ขวบที่เก่งกาจเกินตัว พวกเขาสอนโจอี้เกี่ยวกับการเอาตัวรอดวิธีอ่านพฤติกรรมสัตว์ประหลาด วิธีหลีกเลี่ยงกลิ่นตัวที่ดึงดูดพวกมัน และปรัชญาเรื่องบางครั้งสัตว์ประหลาดก็ไม่ได้เลวร้ายเสมอไป ตลอดการเดินทางโจอี้เริ่มพัฒนาทักษะการเอาตัวรอดและเติบโตอย่างชายหนุ่มขี้กลัว เป็นผู้กล้าที่กล้าหาญมากขึ้น เขาเรียนรู้ที่จะใช้ธนูกลยุทธ์เอาชนะสัตว์ประหลาดต่างๆ อย่างเชี่ยวฉลาด บอยคือคู่หูที่สัตว์และช่วยชีวิตพวกเขาหลายครั้งทำให้โจอี้ตระหนักถึงคุณค่าของการเชื่อใจและมิตรภาพ ในเส้นทางของโจอี้ต้องเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดหลายตัวเช่นกบพิษยักษ์หนอนทรายที่โจมตีใต้ดินและปูยักษ์ที่น่าสะพรึงกลัว หนึ่งในบทเรียนสำคัญคือไม่ใช่ทุกสัตว์ประหลาดที่จะร้ายกาจ บางตัวอาจจะถูกธรรมชาติเปลี่ยนรูปร่างและมันก็กลัวมนุษย์เหมือนกัน โจอี้เดินทางถึงโคโลนีริมทะเลที่ได้พบกับเอมี่อีกครั้ง แต่ความรู้สึกไม่เหมือนเดิม เอมมี่เปลี่ยนไป เธอกลายเป็นผู้นำกลุ่มผู้รอดชีวิต และดูเหมือนว่าเธอไม่ได้รอโจอี้อย่างที่เขาหวัง นอกจากนี้กลุ่มนักเดินทางใหม่ที่มาเยือนในโคโลนี นำโดย คับ กลับมามีเป้าหมายชั่วร้าย พวกเขาต้องการขโมยเสบียงและยึดเรือ โจอี้รวบรวมความกล้าช่วยเอมี่และผู้รอดชีวิตคนอื่นๆ ต่อสู้กับคับและปล่อยสัตว์ประหลาดปูยักษ์พวกเขาคุมให้เป็นอิสระ เมื่อถึงจุดหนึ่งโจแอลเลือกที่จะไม่ฆ่าสัตว์ประหลาด เพราะเขาไม่ได้เห็นว่ามันมีเจตนาร้าย เขาแค่ต้องการปล่อยมันเป็นอิสระ หลังเอาชนะศัตรู โจแอลตัดสินใจว่าจะไม่เกาะติดกับเอมี่ แต่จะออกเดินทางต่อเพื่อสร้างชีวิตใหม่ ภาพยนตร์จบลงที่โจแอลใช้วิทยุกระจายเสียงและคำพูด ปลุกใจผู้รอดชีวิตทั่วโลกให้ลุกขึ้นสู้เพื่อโลก และออกจากที่หลบภัยมาใช้ชีวิตอย่างแท้จริง